ร่วมงานบุญกฐิน แต่ว่ามายามค่ำ มาตอนค่ำๆ เขาเจ้าเอาของมาวัดป่าบ้านตาดนะจ้ะ อันนี้อยู่ที่วัดป่าบ้านตาด ตอนนี้เป็นกองน้ำ นี่ก็เป็นกล้วย เป็นกล้วยเป็นมะพร้าว ยามเว้นค่าเฮ็ดงานแล้วมายามแลง ป๊าดโถ อันนี้มะพร้าวเป็นกองเลยตัวนี้ เออมะพร้าวเขาเจ้ามาเป็นกองใหญ่ๆเลย วัดใหญ่คนก็หลายคนมาหลาย อันนี้ก็เป็นมะพร้าวกล้วยมีเบิดซุแนว เครื่อง เครื่องกฐินบริวารกฐินจ้ะกล้วยอ้อยสอยปีมีเบิด เครื่องต่างๆ ข้าวก็มี
โอ้น้ำของคุณแม่
มันลูกกล้วยเป็นเครือเป็นเครือ ฟักทองมาใหญ่ๆก็มีจ้ะ ป้าดตัวนี้ใหญ่ๆครับต้น ต้นบักแฟง ต้นน้ำกันนะพี่น้องเลย คนคนนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อัน ข้าวกล่องใหญ่ๆกล่องใหญ่ๆเบิ่มเลย นี่ก็แก้วมังกรแก้วมังกรสวยมากเลยอันนี้ก็กล้วยมะละกอ นี่บัตรแนวจ้ะเครื่องเครื่องกฐินบริวารกฐิน จะเอิ้นเครื่องบริวารกฐิน กองมะพร้าวใหญ่ๆเลย ยามเว้นค่ายากงานหลายอย่างก็เลยมายามแลง ก็เลยเอาบรรยากาศเบิ่งยามแลงจั่งซี้ล่ะ กฐินที่วัดป่าบ้านตาด เขาเจ้าก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆเด้เขาเจ้าก็มายามแลงเด้คนก็ได้เขาเจ้ามาทานมาหยัง เขาเจ้าเอาน้ำมาใส่กองกฐิน เจ้าก็หลั่งมาคือกัน แลงคนก็หลายมื้ออื่นมื้ออื่นก็คนก็แฮ่งสิหลายคัก แต่ขนาดตอนแลงยังหลายคักส่ำนี้ เจ้าเตรียมของใส่ เครื่องบริวาร อันนี้เขาเจ้ามัดเขาเจ้าแต่ง สะอ่อนโมทนาสาธุบุญนำเพิ่น อันนี้คือกล่องเครื่องบริวารกฐินจ้ะ หลายๆงามๆนี่ กล้วยอ้อยซอยปี <coughs> แตงโมผลไม้ทุกชนิด กล้วยก็หลายอย่าง หุ่งคือกันอันนี้กล้วยอันนี้ก็กล้วยคือกัน กล้วยพนมพะนั่น เขาเจ้าเอิ้นว่ากล้วย กล้วยพนมมือ สวยงามคักเลย ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ